สบายดีพี่น้อง สบายดีพี่น้องป้องปายพี่น้อง ข่าวใหม่ล่าสุดสำหรับเฮาพี่น้องเอ้ย หากะสิฮู้เรื่องมื้อนี้ ว่ายายเงิงได้ลูกสะใภ้ใหม่แล้ว ลูกสะใภ้หล้า ก็เลยสิมาเบิ่งหน้าว่าเป็นจั่งใดมื้อนี้ บ่ยาย ยาย
สบายดีพี่น้อง
บักอีน่ะเมือแต่เฮิงแล้วซะบ่
เมือแต่เฮิงแล้ว สิพอเดือน สิเมือสิพอเดือนแล้ว
ไผมาเอามันนะ
แม่มัน
เออ
เขามาเอา เขาก็โทรมาให้ไปส่งเขาหนองนกเขียน
เออ เขาบ่ได้เข้ามาเลย
บ่ เดี๋ยวนี้เขาก็อยู่เมืองเฟือง
เออ เอาไปน่ะ ก็ได้ว่าไปไทย บ่ได้ไปบ่
จัก เขาว่าสิเอาไปหลิ้นไปเที่ยว เขาก็ยังบ่ฮู้ มาบ่มาก็ยังบ่ฮู้เด้อ มันก็ว่าสิเอามาส่งอยู่ มันเอาเมือบ้านปู่มัน ส่งบ้านย่ามัน เอาไปสิ เอาเมือสิพอเดือน
มาใส่นี่
ของบักนี้อะ
พี่น้องได้ยินข่าวว่ายายเงิงได้ลูกสะใภ้ใหม่ มาได้จักมื้อแล้วยาย
เออ มาสองสามมื้อ เขาสิเมือมื้ออื่นนี่นะ
สิเมือมื้ออื่น
เออ
ไปเบิ่งก่อนเด้อ ไปเจาะลึกก่อน พี่น้องป้องปาย นักข่าวอมรินทร์ทีวีมาแล้ว เฮ้ย มาเถิงบ่ได้เกาะ มาแต่ไทยนะ
โอ้ย มาหลายมื้อเลย
ไปอยู่ในไส ไปอยู่ไทยนะ โอ้ย ฮัลโหล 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 น้องซุย เออ สบายดี
สบายดีพี่น้อง
เกาะกำแพงก่อนเด้อ บ่แม่นเปรตได้เกาะกำแพงนี่ เป็นคนอยู่
ทำไมคุณไม่เข้ามาข้างหน้าคะ
บ่ เบิ่งทางหลังซะก่อน ล่ำซะก่อน ลูกสะใภ้หล้ายายเงิงบ่ ไปเห็นกันทางใดอีกบ่ หือ ขายหยังแหน่วะ ข้าวจี่นำบ่
เอาสักก้อนไหม
เอา
สิเก็บด้วย มึงกะเก็บเขาลืมเมื่อ
เออ สิเมือแล้ว
เขาเมือเลยจ้ะกะเก็บ
เพิ่นอยู่ทางใดนี่ เพิ่นเป็นคนทางใดนี่นะ
บอกคนไหนได้
อยู่หลวงพระบาง
หลวงพระบาง
โดย
เออ
สาวหลวงพระบางนะจ๊ะ ต่อไปเราจะได้เป็นหลวงพระบางกันแล้วนะ
อ๋อ
เออ วังเวียงด้วยจ้า
เออ อยู่หลวงพระบางเลยบ่
โดย
อยู่เมืองหลวงเลยบ่
ไปอีกเมืองลำบาก
เมืองน้ำบาก
แขวงหลวงพระบาง เมืองน้ำบาก
เมืองน้ำบากนะจ๊ะ
เมืองน้ำบาก
ต่อไปจ้า
น้ำบ่ได้ท่วมหรอวะ
บ่ มีน้ำบ่
ที่แล้วนี่น้ำท่วมจะสิตายสิยังได้เมืองน้ำบากนะ ใกล้เมืองงอยอยู่บ่
อุ้ย พี่น้อง โฟกัสค่ะ ตาคนนี้กับตาคนถ่ายคลิปอันเดียวกันเลยค่ะ
แม่นจะบอก
เออ ตาจิบๆ โปโปค่ะ
มาตั้งแต่มื้อใดนี่นะ
3-4 มื้อแล้ว
3-4 มื้อ 3-4 มื้อ 5 มื้อเลยบอก
ไปพบไปเจอกันอยู่ไสอะนะ
พบเจอกันอยู่ไสคุณพี่ เล่าให้เพิ่นฟังแหน่ ในเฟซ
ในเฟซบ่ เห็นแล้วก็มักจ้อยแล้วแม่นบ่ เนาะ ความฮักมันมาแฮงเนาะ อยู่เมืองน้ำบาก
เมืองน้ำบาก
อยู่ใกล้กันกับเมืองงอยบ่
บ่ฮอดเมืองงอย อยู่พี้ อยู่เมืองน้ำบาก น้ำบากก่อนเป็นเมืองงอย
แต่ว่าเมืองงอยนี่ก็น่าสิฮู้อยู่เนาะ
เมืองงอย
มึงบ่จักดอกเมืองงอยคืออีสัง
<laughs> บ่รู้จักได้
เมืองงอยก็คือสถานที่ท่องเที่ยวที่นักท่องเที่ยวไปหลายที่สุด
โอ้
ก็คืองามที่สุด ก็พิมพ์เข้าไปกว่าในติ๊กต็อกนะ
เมืองงอย
เมืองงอย
คันเอื้อยเราบ่นี้มาก่อน เฮาก็สิได้เห็นเมืองลำบากเมืองงอยเนาะ
ปะสิหนีไปไสก็อยู่นี่ละว่า มันก็สิแปลกหูแปลกตาแหน่แหละเนาะ ทางนี้เนาะ มันบ่ค่อยมีภูเขาเนาะ
ทางนั้นมีแต่ภูเว้ย
มีแต่ภูเขานะ
ของแหล่งท่องเที่ยวเนี่ยทางนี้จะได้เป็นแหล่งท่องเที่ยว จังวังเวียงเรื่อง
สาวซุยก็เลยสิไป ได้ไปหลวงพระบางกะบาดนี่แม่นบ่
อีแต่สื่อหลวงพระบาง เมืองลำบาก
จะมัน
เมืองลำบากเว้ย
น้ำบาก น้ำบาก
เมืองลำบาก
น้ำบากนะมันอยู่ในอันห้อมภู เวลาน้ำท่วมมานะ น้ำป่าเด้
โอ้
มันบ่มาเซาะอัน มันเซาะเอาเฮือนคนไปนะ
บ่อนเขาลงข่าวปีก่อนน้ำท่วมแม่นบ่
ถูกต้อง
โอ้ เมืองลำบาก
ท่วมหนักนะ
อันใดท่วม ท่วมหนัก
เฮือนก็ท่วมหมดเลยแม่นบ่
มีเขื่อน
เฮือนที่เจ้าเคยท่วมอยู่ เฮือนที่เจ้า
เฮาอยู่ภู
เออ อยู่เทิงภู หากคันคือภาษาบ้านลาวนะ คันเว้าค่ะฟังบ่ได้ฮู้เรื่องนะ
เว้าภาษาแบบอันท้องถิ่นต่างหากบ่ บ่ได้เว้าภาษาเมืองหลวงบ่
ลาวกลาง
ลาวกลาง
อ๋อ
สิมีภาษาอีกต่างหาก เฮาได้ยินลาวเว้ากัน เฮาฟังบ่ฮู้เรื่องเลย
นั่นแหละ คันภาษาเมืองหลวงก็สิเว้าแบบม่วน
อันนี้มันน้องต้องแต่งแน่นี่
ขายนะแม่ ลูกขาย
ไอ้ยังหามหัวบ่จักแนวซื้อได้จักไก่ย่างว่าบักนี้น้อยๆ นี่
ยังบ่
ถาม
อาจจะพัน
ทำกินได้จักตอน
แล้วแต่อารมณ์ไหนค่ะ แล้วแต่อารมณ์ไหนค่ะ
จะอารมณ์ดีอยู่บ่
อารมณ์ดีอยู่
มึงเคยอารมณ์บ่ดีใส่ลูกค้าบ่
เคยอะไรนี้ ลูกค้ามานี่เจ็ดแสงมา
มันนี่จะ
ขายมานี่จะแซง
หวายน้ำเรื่องนี้บ่เอาจนเบิดเลย บ่สั่ง ปนกันจอก 5,000 ปนน้ำอยู่เจ็ดสีแปดสี ขี้คร้านขายอะไรลูกค้านี่ 3,000 อย่ามาทำ อ่ะ เดี๋ยวสิพิเศษให้หน่อยหนึ่ง
ว้าว
อารมณ์ดีเด้ คันมาปั๊บอารมณ์หายนี่ อีกอย่างในสองตอนอยู่
ใส่เกลือนำอีกบ่
เออ ตกซ้ำ
อารมณ์ดีโพด
อยู่เมืองนำบา เฮาก็ลุ้นอยู่ คิดว่าอยู่เมืองงอย คันว่าอยู่เมืองงอยนี่ห้วย
อืม
คันว่าอยู่เมืองงอยนี่ห้วย ยันมีโอกาสไปอยู่นี่นะ
โอ้ย ไทยดีบ่ เอ้ย
เอาลูก กินมา
เขาเลิกเมือไปแล้วเนาะนี่เนาะ
ค่ะ ค่ะ ก็กินของสัน
ต่อ
มันบ่มาก
หลีก มึงบ่ได้แม่นตัวประเด็น
มันต้องหลบ หลบแค่ไม่ทัน
เออ ไปต่อนี่
เออ เออ ใส่ซื้อของวาง
จะไปไกลใช่บ่ หือ อะไรยังไงนี่ วางแผนกันอะไรยังไง ฮอดไสแหละ มีการวางแผนกันอยู่นี่
บ่ได้วางหยังเลย
ก็คือเฉย
ซื่อๆ อยู่
ก็บ่มีหยังเกิดขึ้นแล้ววะ
เออ
ต่อไปนะ หรือมีเกิดอยู่
ยังบ่ฮู้
บ่เหลือกูว่า หรือจั่งใด
มีแต่ฟังต่อไปเรื่อยๆ แต่
คือจั่งว่าได้ยินแม่ย่าว่าสิเมือแล้ว
เอื้อยนี่ จักดิ
อายุเท่าใดแล้วบ่
อายุบ่พอ 20 ปี
26 บ่ เออ
หน้าตา
หน้าตาแก่กว่าไหน
หน้าตาคือโกงอายุแท้ คิดว่า 15
เอาเฮาผู้ 25 เฮายังเฒ่าก่อนลาวผู้ 26 ลาว 26 ปีอย่างได๋หั่นน่ะ แต่เขาจะคิดว่า 30 มันบ่แม่น ใส่เฮ็ดหยัง ให้พ่อใหญ่หรือให้ไผนี่
จักอีหยังได้ลูกค้านี่เนาะ สัมภาษณ์ก็บ่ได้สัมภาษณ์ ตัวสิมาอยากกินนมหยังตอนนี้บ่เหรอ อยู่หลวงพระบางพู้นเด้อพี่น้องเอ้ย ตอนนั้นน่ะอยู่ไสเกาะ มหาไช
คำม่วน
คำม่วน บัดนี้ไป
ไกลขึ้นไปอีก
บัดนี้ไปหลวงพระบาง มันสิมาฮอดผงสาลีบ่เนาะบัดนี้เนาะ หึ เมื่อยนำมาโค้งเด้ <laughs> มึงอย่านะเฮ้ย
งวดก่อนนี้ก็ งวดก่อนอันบ่ได้เนี่ยก็ ลืมเลย คำม่วน งวดก่อนคำม่วน งวดต่อไป
หลวงพระบาง
พระบาง คันมีงวดอีกต่อไปอีก
มันอยู่ใกล้อันตัวเมืองหลวงพระบางนี่บ่ เมืองเจ้าเนาะ
ไปประมาณ 3 ชั่วโมง ออกจากแขวง
ป๊าด ตกก็ไกลเติบอยู่
3 ชั่วโมงนะ
ไกลเติบอยู่เนาะ
ดากฮอดอยู่หลายเติบกว่าสิฮอด นะ
เพราะมันมีแต่ภูแต่ผา แต่ว่าบักอี้นั่นก็เมือเรียบร้อย
มาแล้ว
กูหากะฮู้มื้อนี้ได้
เออ ใช่
ทุกเรื่องราว กูก็อยู่ของกูหั้นแหละ ก็บ่ได้เฮ็ดหยัง ก็อยู่ในมุมของกู เอาใส่นมให้กูกินพร้อมข้าวจี่นะ ลูกสะใภ้หล้ายายเงิง เออ ลืมถามชื่อเสียงเรียงนาม ชื่อจั่งใดเกาะ ดา ดาเอนโดฟินนะ ดาเอนโดฟิน พี่น้อง เอาบ่ <laughs> หรือว่าชื่อเต็มๆ ก็แมงดา โอ้
ตัวนี้แมงดา ตัวนี้ดาเอนโดฟิน โดฟาง
มามื้อนี้ก็เลยมาเห็นฮ้านหลานสาวพอดีพี่น้อง เขามาเปิดโตลูกสะใภ้ยายเงิง คือสิบ่ได้มาฮอดพี่น้องเขาก็ได้ เออ มีการต่อไฟออกมาอีกแม่นบ่
ปั่นเด้
เออ
น้ำปั่นนี่บ่ครับ
ก็สิเข้าสู่อันฤดูหนาวเลยเนาะ น้ำปั่นก็ได้
มันสิหนาวอีหลีเลยนี่ ถ้าหนาวนี่ก็สิบ่ได้ขายปานใด
อันหยังนี่
ตั้งน้ำแข็งทางนั้น ขายทางนั้น
เออ ทางนั้นบ่
เออ
ก็เลย ยายเงิงเราก็เลยได้ลูกสะใภ้มาขายของให้แม่นบ่ อีเสี่ยวมึงเด้ซะ
เสี่ยวนะ
เผาหมู
เผาหมู
อีสี
อีสีเผาผัว เกี่ยวข้าว <laughs> เผาผัวมาอยู่ให้เผา ผัวไปยังไม่กลับเลย
ก็เป็นประเด็นใหม่พี่น้อง เรื่องราวใหม่ ลูกสะใภ้ยายเงิงพี่น้องเอ้ย ทางนั้นก็สิเป็นลูกชายยายเงิงพี่น้อง ก็ยังบ่ได้คุยกันหลายดอกกับทางนั้น เดี๋ยวก็สิไปถามใหม่อยู่ อะไรยังไง <laughs> กูสิบ่ได้แล่นฮอดหลวงพระบางบ่จ้า
<laughs>
<laughs>
อาจจะได้แล่นว่าซั่น
อาจจะ
อาจจะ
เอ้า อาจจะก็ให้สาวซุยแล้วแหละพี่น้องเอ้ย เตรียมตั๋ว อัน ตั๋วรถไฟให้กูโลดแหละ
ขี่รถไฟบ่ไปหลวงพระบาง
เอ้า
ขี่รถไฟก็ได้ ไปก็ ลำบาก ลำบาก 390,000 รถเมล์
มึงสิอยากไปขี่บ่รถเมล์น่ะ มันขึ้นภูน่ะ เห็นบ่
350,000 รถเมล์
รถเมล์ก็บ่กล้าขี่ ย้าน
350,000 คันสิไปก็โตไผโตมันโลดได๋ <laughs> 350,000 ตอนเป็นครอบครัวเดี๋ยวก็ลักละแล้วได้เดี๋ยว
หลายสิบล้านอยู่ ค่ารถไฟก็ได้ ไปกลับ เพื่อเที่ยวเด้
ไปมันก็ไปเสือเนาะ นานทีไปเห็นเนาะ เพื่อไปเที่ยวอันนี้เนาะ
กูก็สิอ้างว่า เออ กูสิไปนำยายเงิงเด้อ กูว่า ไปกูก็สิแวะหลวงพระบาง กูก็ได้ ไปฮอดหลวงพระบางก็สู้จะไปก็ไปโลดเด้อ
<laughs> คนเฮามันสิมักคือแบบพวกไปมันสิมีข้ออ้าง ไปแล้วนี่ก็สุดท้ายแล้วก็ กิเลสเต็มล้วนเนี่ยบาดนี้
เก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงส่ำนี้ซะก่อนพี่น้อง หอมปากหอมคอ
สบายดี
หวังว่าคือสิได้เจอกันไปนานๆ เนาะ เอา เขาสิเสย
หืม ได้ยินอยู่ ภาษาถาม หวังว่าคือสิได้เจอกันไปนานๆ เนาะเรา
โดย โดย
มานี่ได้ลงไปเกี่ยวข้าวอยู่นี่
ไปเกี่ยวข้าวรับจ้างยายแปรนี่
เออ
เกี่ยวข้าวยายแปรน่ะ
แล้วตอนนี้นะยัง มึงนั่นแล้วฮอดไสแล้วเดี๋ยวนี้นะ
แล้วเบิดแล้ว เหลือแต่หน้าอย่าพ่นเถิงถงยังบ่ทันสุกนี่ ขาวๆ นี่
โอเค
อีเสีย